ชื่อเมืองนั้นสำคัญไฉน วันนี้จะมาเล่าเกร็ดเล็กๆที่เกี่ยวกับชื่อเมืองให้ฟังค่ะ มาเริ่มกันที่ชื่อเมืองของไซรัสค่ะเสวียนหยู่ เมื่อแตกออกมาก็จะได้คำว่าเสวียนที่แปลว่าสีดำ ความลึกลับ หรือสิ่งเหนือธรรมชาติ ส่วนหยู่แปลว่าขนนกหรือว่าปีก อาจสื่อถึงอิสรภาพและการโบยบินก็ได้ เมื่อรวมกันจึงมีความหมายที่เปรียบดั่งปีกสีดำทมิฬ หรือว่าปีกแห่งรัตติกาลนั่นเอง ในส่วนของไซรัสเนี่ยจะไม่อธิบายให้มากความนะคะ เพราะว่ามันสื่อถึงตัวเขาได้ชัดเจนมากๆ แต่ไฮไลท์ในวันนี้คือชื่อเมืองขององค์หญิงค่ะหวินเช่า ชื่อเมืองขององค์หญิงเมื่อแตกออกมานะคะ ก็จะได้คำว่าหวินที่แปลว่าเมฆปุยเมฆ ตรงนี้อาจจะสื่อถึงความสูงส่งหรือสวงสวรรค์ก็ได้ ส่วนตัวหลังเชิงเตี้ยวของเขาการผันเสียงจริงๆต้องอ่านว่าเฉา หมายถึงเสียงดนตรีโบราณนะคะ อาจจะสื่อถึงความไพเราะ ความงดงาม ความรุ่งเรือง ความอ่อนช้อยก็ได้ เมื่อนำมารวมกันหยุนเฉาหรือว่าหยุนเช่าเนี่ย ก็จะหมายถึงบทเพลงมาจากสวงสวรรค์ หรือความงามอันสูงส่งค่ะ เอาแหละ ความน่าสนใจมันอยู่ที่ตรงนี้ค่ะ หลังจากนี้จะมีสปอยเนื้อเรื่องนิดนึง ถ้าใครยังไม่ได้อ่านเนื้อเรื่องกิจกรรมก็ข้ามไปได้เลย ไซรัสได้กล่าวเปรียบเปรยตัวของเรา แล้วก็ให้ของขวัญที่สื่อถึงตัวนกหลวนค่ะ ทีนี้เราจะมาดูกันว่านกหลวนกับชื่อเมืองของ เอ็ม ซี เนี่ยมันเกี่ยวข้องกันยังไง ในตำนานสัตว์มงคลของจีนนะคะ กล่าวว่านกหลวนเนี่ยคือสัตว์วิเศษไม่แพ้มังกรแล้วก็หงส์เลย นกหลวนมักถูกใช้คู่กับนกหงส์ค่ะ เปรียบเสมือนคู่รักที่ได้โบยบินเคียงข้างกัน ว่ากันว่าเสียงของนกหลวนนั้นไพเราะดั่งเสียงดนตรีจากสวงสวรรค์ อีกทั้งยังสง่างามและว่องไว เจ้านี่มักถูกพรรณนาหรือว่าวาดรูปให้มีขนสีเขียวคราม แถมในตำนานเทพปกรณัมจีน นกหลวนคือพาหนะทรงของเจ้าแม่ซีหวังมู่ด้วยค่ะ เขาเลยมักจะถูกใช้เป็นสัญลักษณ์ของการนำมาซึ่งข่าวดีหรือการปรากฏตัวของเทพเจ้า และยังมีเรื่องราวที่เป็นโศกนาฏกรรมและงดงามมากของนกหลวนมาเล่าให้ฟังค่ะ เรื่องนี้อยู่ในคัมภีร์โบราณอี้เย่นะคะ ในสมัยราชวงศ์หลิวซ่ง ว่ากันว่ามีกษัตริย์องค์หนึ่งได้ครอบครองนกหลวนตัวหนึ่ง พระองค์ทรงโปรดปรานมันมาก จัดหากรงที่ทำจากทองและประดับด้วยอัญมณีพร้อมอาหารเลิศรสมาถวาย แต่ทว่าอยู่มาหลายปี นกหลวนตัวนี้กลับไม่ส่งเสียงร้องออกมาเลยสักครั้งเดียว มันเอาแต่ยืนนิ่งแววตาเศร้าหมองราวกับหัวใจแตกสลายไปแล้วอยู่ในกรง พระมเหสีจึงตรัสคำแนะนำมาว่า นกหลวนเป็นสัตว์วิเศษที่รักพวกพ้องและคู่ของมันยิ่งนัก ที่มันไม่ร้องเพลงเพราะว่ามันเหงาและคิดว่าตัวเองอาจอยู่เพียงตัวเดียวในโลก ท่านลองนำกระจกเงามาวางไว้ตรงหน้ามันดูสิ เผื่อว่ามันจะเห็นพวกเดียวกันแล้วกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง กษัตริย์ไม่รอช้า สั่งนำกระจกบานใหญ่มาตั้งไว้หน้ากรงทันที เมื่อนกหลวนลืมตาตื่นขึ้นเห็นภาพสะท้อนของตัวเอง มันก็เข้าใจผิดคิดว่านกที่อยู่ในกระจกคือคู่ของมันค่ะ เจ้านกผู้น่าสงสารก็เริ่มขยับปีกออกลวดลายร่ายรำอย่างสวยงาม และแผดเสียงร้องออกมาเป็นทำนองที่ไพเราะที่สุดเท่าที่มนุษย์จะเคยได้ยิน แต่ว่านั่นไม่ใช่เสียงร้องเพลงแห่งความสุขค่ะ มันคือเสียงร้องไห้ที่กลั่นออกมาจากก้นบึ้งของจิตใจ เจ้านกหลวนตัวนั้นร่ายรำและร้องเพลงอยู่เนิ่นนาน จนสิ้นแรงและขาดใจตายต่อหน้ากระจกบานนั้น นกหลวนจึงถูกใช้เป็นสัญลักษณ์ของความโดดเดี่ยวและความรักที่ถูกพลัดพรากค่ะ เรื่องราวของมันฟังดูคล้ายกับชื่อเมืองหวินเส่าขององค์หญิง ดนตรีที่ไพเราะจากสวงสวรรค์ ผู้ขับขานบทเพลงเรียกหายอดรักของนาง ฟังจบตรงนี้แล้วเมื่อเราย้อนกลับไปในมิตรมังกร ก็นึกถึงฉากสุดท้ายค่ะ ที่แม่มดได้ขับขานบทเพลงออกมาเป็นครั้งสุดท้าย เพื่อเรียกคืนสติของมังกรที่กำลังคลุ้มคลั่ง สื่อถึงการขับขานบทเพลงเพื่อเรียกอีกครึ่งหนึ่งในตัวของเธอ นอกจากนี้เมื่อเราไปดูเสื้อผ้าหรือของขวัญที่ไซรัสมอบให้เราเนี่ย ก็จะพบว่ามันเต็มไปด้วยสัญลักษณ์ปีกนกสีเขียวครามเต็มไปหมดเลย ไหนจะเรื่องของกระจกเงาอีก รวมถึงคำอวยพรที่แฝงความในว่า ขอให้ปีใหม่นี้นำพาแต่ความสงบสุข วันคืนที่เรียบง่ายและทุกอย่างที่เธอปรารถนาไว้มาให้นะ นอกจากนี้เขายังได้มอบกล่องไม้แกะสลักลวดลายประณีต ภายในนั้นคือกระจกสำริดประดับด้วยหยกขาว และถูกแกะสลักเป็นลวดลายของนกหลวน อีกทั้งยังกล่าวอวยพรเพื่อย้ำเน้นให้เราเปล่งประกายและรุ่งเรืองเหมือนกับหยกและทอง และยอมรับกับเราตรงๆว่าเขาไม่ได้อยากให้คืนนี้สิ้นสุดลง เขาต้องการให้ความสัมพันธ์นี้ของเราคงอยู่ตลอดไปในทุกๆปี